เรากจับนี้านเลยนะนจับาให้จังนี้เดี๋ยวไปจับกลวงนี้ตกใแล้วถางนี้ใช้แล้วทางไหนที่เปิดแล้วในบ้านเรียน้ก็เอาไปนอนทิ้งไว้เหมือนเดิมอย่างนี้และจะฉีดข้างเดียวหรือข้างมันก็เอาไปใช้ไม่ไแล้วนะเอาไปอัดใหม่อย่างนั้นนะครับอัดมาเท่านั้นาว้แฉะอโหนักจริงลยอถึงกดอดทายจะานะ้ย หึงกดกดสายทำไมึ่งเาดึงสลักกดคือกดตรงนี้กดกดเรยสายหนึงกดกดายอนึ่งกดก่ึงกดกดายน่ นีข้าง่างเดี้งสาเยโอยเคียวแ่กเข็ดมไม่นม่่อเยอะมันลออ่ะสมกนมันมักันมมันบอกว่าขั้คาเบอรดีันมือคับองกหน้่ยวยกันอะไรเอาหอต่งางหเลยคนเลยคนสุดเลย មកទៅណាគេអូចប់ដៃចប់ដៃចប់ដៃចូលលឿនអូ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 